บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงมีต่อทุกท่านครับ ขอบคุณครับที่ ยัง ติดตาม ยัง อยู่บ้าน ยังช่วยกันคิดช่วยกันนำเสนอข้อมูลมา และผมก็ นำมาคิด นำมาเล่านำมาบอกต่อให้กับท่านที่รับ ชมกัน วันนี้ ก็เป็นเรื่องที่อยากจะชวน ท่านทั้งหลายได้มาคิด เพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยในสภาวะการที่ เรากำลังอยู่ในความ ตื่น ตระหนกนะครับและเราก็จะต้องตระหนักกันให้ชัดเจน พี่น้องครับ มีกลุ่มชนของพวกเรากลุ่มหนึ่ง เป็นจำเลยของสังคม จนกระทั่ง พวกเราบางคนเนี่ย ก็ไป บอกว่า คนที่ไม่ปฏิบัติตามหรือคนที่ ดื้อดึงเนี่ย เรียกว่ากลุ่มชนเนี่ยเป็นกลุ่มชนพวกเราที่ดื้อ จนกระทั่งทำให้อิสลามนั้น ยากต่อการที่จะไปพัฒนา บางคนก็กล่าวหาว่า เป็นกลุ่มชนที่ เป็นภาระ เป็นภาระนำเชื้อเป็นภาระให้กับผู้อื่น ซึ่งจะทำให้ พวกเราที่อยู่ในสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุสลิมไทย อาจจะเป็นกลุ่มชนที่ถูกเขา กล่าวถึงกันอยู่ตลอดเวลากับในช่วงที่กำลังวิกฤตอยู่ในปัจจุบันนี้ พี่น้องครับ ผมคงไม่โทษใคร นะครับ แต่อยากจะมาชวนคิดในวันนี้อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเรื่องที่จะ ชวนคิดในวันนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ อยากจะให้ ท่าน ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ย คิดไปพร้อมๆกับผม วันนี้อยากจะ พูดถึง ประวัติของท่านนบียูซุฟ อะลัยฮิสสลาม ซึ่ง หลายคน คงจะเคย ได้ยิน ประวัติของท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามกันมาบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นประวัติในช่วงที่ ท่านนบียูซุฟนั้นถูก พี่น้องจับโยนลงไปในบ่อ หรือประวัติของท่านนบียูซุฟในความหล่อในความงดงามของท่าน จนกระทั่งพระนางสุไลคอเนี่ย ได้หลอกล่อจนนบียูซุฟ ต้องถูก จำขังอยู่ในคุก วันนี้เราจะมาพูดอีกแง่มุมหนึ่งของท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม ซึ่งน่าจะ ชวนคิดได้ หลังจากที่ท่านนบียูซุฟเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าท่านเป็นลูกชายของท่านนบียะโกบ ซึ่งท่านนบียะโกบเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นมีลูกชายหลายคน เป็นบันิอิสราเอลเลยนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเนี่ย ท่านเป็นเด็กที่น่ารัก เป็นเด็กดีน่ารักพี่ๆอิจฉามากกลัวว่านบียะโกบจะรักท่านนบียูซุฟ ก็เลยพากันออกอุบายชวนนบียูซุฟไปแล้วก็ไปโยนไว้ในบ่อน้ำ แล้วก็กลับบ้านกันมาแล้วก็มาบอกกับนบียะโกบว่าไม่รู้ว่า น้องรักนั้นหายไปไหน พอนบียูซุฟติดอยู่ในบ่อก็มีกองคาราวาน แวะเพื่อที่จะดื่มน้ำ อ้าวเจอเด็กอยู่ในบ่อ ก็เลยจับเอาเด็กนั้นขึ้นมาแล้วก็เอาไปขายนะครับนำนบียูซุฟนั้นจากเมืองปาเลสไตน์ นะครับ เข้ามายัง ประเทศอียิปต์ มาขายให้กับกษัตริย์อียิปต์ ซึ่ง กษัตริย์อียิปต์ก็ซื้อไว้ เพราะว่ามีจับเด็กมาได้ก็ซื้อไว้ให้แล้วก็ให้นบียูซุฟนั้นเนี่ยเป็นเด็กคอยรับใช้หรือคอย เป็นเด็กรับใช้ของพระนางสุไลคอจนกระทั่งเราได้ทราบเรื่องว่า ความหล่อของท่านนบียูซุฟเนี่ยนะครับ หล่อจนกระทั่งพระนางสุไลคอเนี่ยถึงกับวางแผนที่จะเผด็จศึกแต่ก็ท่านนบียูซุฟนั้น ไหวทันรู้ตัว อยากจะบอกกับ ท่านนิดนึงนะครับว่า นบียูซุฟของเราเนี่ย จริงๆแล้ว ท่านมีความสามารถพิเศษอยู่เรื่องหนึ่ง ก็คือว่าท่านสามารถที่จะ ทำนายฝันได้ ไม่ใช่ว่ารู้ล่วงหน้านะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้แต่ท่านนบียูซุฟสามารถที่จะทำนายฝันได้ว่าฝันแบบเนี้ย แล้วจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ซึ่งในตอน เด็กๆเนี่ยท่านนบียูซุฟก็ฝันว่าท่านเห็นพระอาทิตย์ และก็เห็นดวงจันทร์ นะครับและก็ดวงดาวต่างๆนั่นก็หมายถึงว่าท่านก็จะได้เป็น ผู้ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตก็คือเป็นผู้นำของอียิปต์ โดยมีบรรดา ดาวเล็กๆก็คือพี่น้อง ดวงจันทร์ซึ่งเป็นพ่อและแม่ อยู่เคียงข้าง ความสามารถพิเศษของนบียูซุฟเนี่ย เวลา ผมขอข้ามจากตอนที่ท่านนบียูซุฟเนี่ยอยู่กับพระนางสุไลคอแล้วก็หลังจากที่พระนางสุไลคอเผด็จศึกไม่ได้เนี่ย ก็เลยให้นบียูซุฟนั้นถูกจองจำในคุก ช่วงที่จองจำอยู่ในคุกเนี่ยท่านนบียูซุฟก็ ไปรู้จักกับ คนเพื่อนชาวคุกด้วยกันซึ่งพอเพื่อนคนนี้ออกมาจากคุกเนี่ยก็ไปเป็นปุโรหิตคือไปเป็นที่ปรึกษาให้กับกษัตริย์ของอียิปต์ ในช่วงที่คุกคีอยู่ด้วยกันในคุกเนี่ยนะครับ พวกปุโรหิตพวกนี้ก็ฝันแล้วก็เอามาให้ท่านนบียูซุฟทำนาย สิ่งหนึ่งที่ท่านนบียูซุฟบอกกับพวกนี้ว่า อย่างไรแล้วเนี่ยอย่าลืมนำเรื่องราวการทำนายฝันของฉันเนี่ยไปบอกกับนายของท่านด้วย ซึ่งเขายังไม่รู้ว่า ใครเป็นนายซึ่งต่อมานายของคนที่ติดคุกร่วมกับนบียูซุฟก็คือปุโรหิตนั่นเอง พี่น้องครับ ใกล้ถึงช่วงสำคัญที่ผมอยากจะ ชวนท่านพี่น้องคิดก็คือว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งที่กษัตริย์อียิปต์เนี่ยฝัน ในความฝันเนี่ย พอตื่นขึ้นมาแล้วกษัตริย์พยายามจะให้บรรดา โหรต่างๆหรือโหรต่างๆหรือนักทำนายฝันต่างๆมาทำนาย มาบอกว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับความฝันของกษัตริย์อียิปต์ ท่านพี่น้องทราบไหมครับว่ากษัตริย์อียิปต์ฝันอย่างไร กษัตริย์อียิปต์ฝันว่า ฝันเห็นวัวผอม7ตัว กำลังจะกินวัวอ้วน คือวัวที่สมบูรณ์ วัวผอมกำลังจะกินวัวอ้วน7ตัว ฝันเห็นข้าวโพด7ฝัก ที่ลีบ และก็ฝันเห็นข้าวโพด7ฝัก ที่เต็มฝักเลยคือสมบูรณ์มากเลย กษัตริย์อียิปต์ไม่สามารถที่จะรู้ว่าความฝันนี้มันบ่งบอกถึงอะไรบ้าง ให้ใครมาทำนายฝันเท่าไหร่ก็ไม่มีใครที่จะตีความหมายตรงนี้ได้ จนกระทั่งปุโรหิตท่านหนึ่งที่เคยติดคุก อยู่กับนบียูซุฟและนบียูซุฟบอกว่าอย่าลืมนำความรู้ของเขาที่เขาเคยทำนายฝันเนี่ยไปบอกกับเจ้านาย ก็เลยบอกกับ กษัตริย์ว่าเนี่ย มีคนหนึ่ง ที่จะทำนายฝันได้ แต่ตอนนี้เขาติดคุกอยู่ กษัตริย์บอกให้ไปนำตัวมานะครับไปนำตัวมาก็เลยไปนำนบียูซุฟออกจากคุก มาเพื่อที่จะทำนายฝันนบียูซุฟเห็นแบบนั้นแล้วทราบเรื่องความฝันของกษัตริย์แล้วนบียูซุฟบอกว่า อียิปต์จะเกิดความแห้งแล้ง อีก7 ปีข้างหน้าอียิปต์จะเกิดความแห้งแล้ง และความแห้งแล้งนี้เนี่ย จะทนทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากด้วย พี่น้องครับนบียูซุฟเนี่ย รู้เหตุการณ์ข้างหน้า ว่าจากการทำนายฝันว่าอีก7ปีเนี่ย ประชาชนจะแห้งแล้งพื้นดินจะแตกแห้งจะไม่สามารถที่จะ หว่านเมล็ดพืชหรือจะทำไร่ทำนาให้มันมีกินขึ้นมาได้ถึง7ปี ท่านนบียูซุฟ อาสากับกษัตริย์อียิปต์ว่าขอ ที่จะแก้ปัญหานี้ขอรับใช้ในการแก้ปัญหานี้กษัตริย์แต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาให้มีอำนาจ และหลังจากที่ท่านนบียูซุฟมีอำนาจเนี่ยก็จนกลายเป็นที่นบียูซุฟก็ครองอียิปต์ต่อมา ท่านนบียูซุฟ มองเห็นแล้วว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดไว้แล้วว่าจะเกิด ความแห้งแล้งสภาวะความแห้งแล้งถึง7ปี แต่นบียูซุฟไม่บอกตะวักกัลนะครับ เราไม่กลัวความแห้งแล้งเรากลัวอัลลอฮ์นบียูซุฟไม่ได้บอกแบบนั้นนบียูซุฟรู้ว่าความแห้งแล้งมันจะเกิดขึ้น7ปี เพราะนั้นเมื่อเกิดขึ้น7ปีแล้วแต่ถ้าปล่อยตะวักกัล ไม่ใช่ตะวักกัลเนี่ยเขาเรียกตะวากุลไงเขาเรียกตะวากุลแหละเพราะถ้าตะวักกัลต้องมอบหมายแต่ถ้าตะวากุลเนี่ยคือปล่อยเลยตามเลย ถ้าไปตะวากุล ไม่ทำอะไรไม่สร้างมาตรการป้องกันไม่หาวิธีการ7ปีก็ เรียบร้อย ไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะอียิปต์อย่างเดียวข้างเคียงของอียิปต์ที่อียิปต์จะต้องไปทำมาค้าขายกองคาราวานไปก็จะเดือดร้อนกันหมด ดังนั้นท่านนบียูซุฟจึงสั่งให้ บรรดา ประชาชนหรือประชากรของพระองค์เนี่ย ให้ทำการ หว่านเมล็ดพืช ในช่วงที่ก่อนที่จะถึง7ปีหว่านกันเลย หว่านกันไปเก็บได้เข้ายุ้งฉางไว้ ประหยัด ส่วนหนึ่งเก็บออมไว้ในยุ้งฉางคำนวณในยุ้งฉางเลยว่าเก็บไว้เนี่ยมันจะพอถึง7ปีไหม นะ ใน7ปีที่กว่าจะแห้งแล้งเนี่ยดำเนินการเก็บเกี่ยวมีเวลาถึง7ปีเพราะฉะนั้นนบียูซุฟก็สั่งให้ประชากรนั้นเก็บเกี่ยวหว่านล้อมอะไรต่างๆจนกระทั่งครบ7ปีพอเข้าปีที่8หรือเป็นปีที่1ของความแห้งแล้งเกิดความแห้งแล้งระยะยาวนานถึง7ปี แต่ ประชากรและก็นบียูซุฟคนอียิปต์ไม่ได้เดือดร้อนเพราะเขาได้ทำการ มีมาตรการในการป้องกันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้น เมื่อเกิดความแห้งแล้ง7ปี ประชาชนเนี่ย ก็มีการร้องขอคือดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย ไม่ใช่พอเกิดความแห้งแล้งแล้วก็จะปล่อยไปตามยถากรรมไม่ใช่นบียูซุฟวางแผนไว้แล้วว่าจะต้องเก็บเกี่ยวอย่างไรให้สามารถกินอยู่ให้ได้ถึง7ปีพอครบ7ปีปรากฏว่าปีที่7เนี่ยปีสุดท้ายเนี่ย หลังจากที่บรรดามุมินได้ทำการดุอาร้องขอต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ฝนตกลงมาตลอดทั้งปี แผ่นดินก็ชุ่มฉ่ำ ผู้คนในอียิปต์ก็สามารถที่จะมีกินได้นบียูซุฟรู้นะครับว่า ไม่มีใครสามารถที่จะไปห้ามสภาวะแห้งแล้งได้นบียูซุฟรู้ว่า ไม่สามารถที่จะไปทำฝนหรือจะไม่สามารถที่จะเอาน้ำตรงไหนมาทำได้เพราะมันเป็นกำหนดสภาวะจากอัลลอฮฺซุบฮานูวะตะอาลา ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานูวะตะอาลานั้นจะลงบททดสอบให้กับมนุษย์ แต่นบียูซุฟไม่รอว่าภัยแล้งที่จะฆ่าชีวิตคนนบียูซุฟจึง ดำเนินการมาตรการก่อนเกิดภัยแล้งถึง7ปีป้องกันความอดอยาก เพาะปลูกเก็บเกี่ยวเมล็ดข้าวสะสมไว้ในยุ้งฉางเพื่อให้สามารถที่จะอยู่ได้ถึง7ปีในยามขาดแคลน พี่น้องครับ ชวนคิดในวันนี้ให้คิดถึงว่าขนาดท่านนบียูซุฟ รู้ว่าสภาวะของความแห้งแล้งความ ขาดแคลนนั้นเป็นสภาวะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนด แต่นบียูซุฟก็ทำอย่างอื่นเตรียมไว้ ในมาตรการที่จะต้องเจอกับมาตรการที่จะต้องถูกทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรา วันนี้พูดถึงเรากันอีกแล้ว เราหลายคนต่างคิดที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ เรา หลายคนมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงคนอื่นๆสังคมอื่นๆแต่ พวกเรายังไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวของพวกเรากันเองเลย เราไม่เคยที่จะคิดเปลี่ยนแปลงที่จะพัฒนาพวกเรากันเองเลย จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง คือตัวเราครับ คือกลุ่มชนพวกเรา ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ท่านจะต้อง ทำ อามัลอิบาดะห์ให้มีชีวิตชีวาเพราะเป็นค่ำคืนนิสฟูชะบานด้วย ลำดับแรกเลย เตาบัตตัวครับ อิสติฆฟาร์กับเนื้อกับตัว เตาบัตตัวขออภัยโทษในค่ำคืนนี้ ลำดับแรกเลยก่อนที่จะไปขออย่างอื่น ก่อนที่จะขอให้พ้นภัยวิกฤตโรคไวรัสนี้ เราขออภัยโทษขอเตาบัตตัวพวกเรากันก่อน เราเตาบัตตัวกันเรียบร้อยแล้วเราค่อยขออภัยโทษเราค่อยขอให้มีอายุยืนเราค่อยขอให้เราตายในอีหม่านและเราก็ขอให้เรามีริสกีที่ฮาลาล ลำดับแรกของการขอในคืนนี้ ขอเตาบัตตัวขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ วันนี้ชวนคุยกันแค่นี้ครับ เราพบกันใหม่ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์